สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวนี้ครับ Sony ZV-E10 อีกแล้วนะครับ จากคำถามนะครับของน้องวัฒนวิทย์รักษาป่านะครับ ถามว่า ZV-E10 กดถ่ายวิดีโอ แล้วมันเป็น Time Lapse ต้องแก้งานไปถ่ายวิดีโอใหม่ มันเกิดจากอะไรเหรอครับ อันนี้ถามมา 3 วันที่แล้วนะ โทษทีที่พี่ตอบช้านะครับ ก็มันเกิดจากนี่ครับ เราเปิดโหมด S and Q ไว้ครับ คือตัวกล้องเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยมันจะมีโหมดอยู่ มันจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ให้ก็คือเป็นรูปกล้องภาพนิ่งนะครับ เป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนังสือ S and Q นะครับ ซึ่งตัว S and Q นี่แหละ ย่อมาจาก slow and quick นะครับ ก็ตัว quick เนี่ยแหละคือตัว time lapse นะครับ คิดว่าน้องน่าจะอยู่ในโหมด S and Q นะครับ แล้วก็เวลากดถ่ายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น time lapse นะครับ เวลาเราเลือกโหมดนะครับ เรากดปุ๊บหนึ่งทีเนี่ยเห็นว่ามันจะเป็น S and Q นะครับ M แปลว่าตอนนี้มันจะอยู่ในโหมดของ Quick and Slow นะครับ แต่ถ้าตรงนี้มันไม่โชว์ใช่ปะเรากด Display ตรงนี้นะครับ กด Display ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะโชว์ว่า S and Q นะครับ S and Q M อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดไปอีกทีนะครับปุ๊บเนี่ยครับ จะเป็นรูปกล้องแล้วก็ M นะครับ อันนี้คือเป็นโหมดภาพนิ่งนะครับ ในโหมดภาพนิ่งเนี่ยไอตัวสีแดงเนี่ยนะครับ พี่ตั้งให้เป็น white balance นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการเลือกค่า white balance นะฮะ อันนี้คือพี่ตั้งไว้นะครับ ก็แปลว่าถ้าเรากดอันเนี้ย ถ้าเรากดปุ่ม Record เนี่ย มันจะ Record ไม่ได้ ถ้าเราอยู่ในโหมดของภาพนิ่งนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นวิดีโอปึ๊ก ตอนนี้เป็นรูปวิดีโอแล้วนะครับ นี่คือเป็นโหมดวิดีโอนะครับ พอพี่กดปุ๊บเนี่ย นี่ครับ มันจะกดถ่ายวิดีโอแล้วก็กรอบสีแดงก็จะขึ้นนะครับ หยุดนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ คิดว่าโหมดที่น้องตั้งคือเป็นโหมด S and Q นะเนี่ยมันจะโชว์ว่า S and Q นะครับ เป็น slow motion พอเรากดปุ่มแดงนะครับ หรือปุ่ม record เนี่ย มันก็ยังทำงานเหมือนการถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น slow motion อยู่ เพราะว่าเนี่ยครับ มันโชว์นะที่หน้าจอว่าคูณ 4 slow แล้วก็ 100 เฟรมต่อวินาที แล้วก็บันทึกเสียง off นะครับ รูปไมค์ off นะครับ กดปิดไฟล์ที่ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ slow motion ตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าน้องต้องการที่จะถ่ายภาพปกตินะครับ ก็คือให้กด เลื่อนให้มาเป็นโหมดรูปวิดีโอ เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอปกติที่ไม่ใช่ slow motion แล้วก็ไม่ใช่ time lapse นะครับ วันนี้พี่ก็เลยจะมาพูดถึงการเซตค่านะครับ ระหว่างการถ่ายภาพ slow motion กับภาพ time lapse นะครับ เพราะว่า slow motion กับ time lapse เนี้ยมันอยู่ในโหมดของ S and Q ของกล้อง ZV-E10 ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับปึ๊บ แล้วก็ ไปที่ฟังก์ชันที่ 2 นะครับ รูปกล้องที่ 2 นะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า S and Q Setting นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ตัว Frame Rate นะครับ ตัว Frame Rate นี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ระหว่างการเป็นภาพ slow motion กับเป็น time lapse นะครับ ให้จำง่ายๆครับ ถ้าค่าอยู่ที่ 25 fps หรือ 25 เฟรมต่อวินาทีเนี่ย มันจะเป็นค่า normal ธรรมดานะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพวิดีโอปกติเลยนะครับ แต่ถ้าตัวเลขยิ่งมากขึ้นนะครับ อย่าง 50 เฟรมต่อวินาที หรือ 100 เฟรมต่อวินาทีเนี่ย ภาพที่ได้นะครับจะเป็นภาพ slow motion นะครับ แต่ถ้าตรงกันข้ามนะครับ เลื่อนลงมาเป็น 12 เฟรมต่อวินาที 6 เฟรมต่อวินาที 3 เฟรม 2 เฟรม หรือ 1 เฟรมต่อวินาทีเนี่ย พวกนี้นะครับที่มีตัวเลขน้อยกว่า 25 เฟรมต่อวินาทีเนี่ย ไฟล์วิดีโอที่ได้นะครับจะเป็นไฟล์วิดีโอแบบ time lapse นะครับ ก็คือเป็นภาพที่แบบเคลื่อนที่เร็วๆนะครับ ก็จำง่ายๆเลย ตัวเลขน้อยนะครับ frame rate น้อยๆเนี่ยจำนวนเฟรมต่อวินาทีน้อยๆเนี่ย ภาพวิดีโอที่ได้จะเป็น time lapse หรือเป็นภาพที่เป็นแบบเคลื่อนที่เร็วนะครับลองดูง่ายๆนะครับ พอเรากดเลือกนี่ครับ ตัวเนี้ยมันจะโชว์เลยว่าคูณ 25 quick motion quick motion ก็คือภาพเร็วนั่นเอง หรือภาพ time lapse นะครับ หรือตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ย100 เฟรมต่อวินาทีนะครับ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยฮะมันจะเขียนว่าคูณ 4 slow motion คือถ้าเราจำไม่ได้ก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีไกด์บอกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการให้เป็นภาพ slow หรือเป็นภาพ time lapse ก็มาตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับ ไงก็ลองไปปรับดูนะครับ ถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะทยอยตอบแล้วก็เดี๋ยวจะรีบตอบนะครับเผื่อรีบใช้งาน อันไหนที่พี่สามารถคอมเมนต์ตอบได้ พี่จะคอมเมนต์ตอบนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่คิดว่าน่าจะทำเป็นคลิปนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำเป็นคลิปตอบนะครับ โอเค ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ